สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะ คุณผู้ชม มื้อนี้วันที่ 21 เมษายน 2567 ค่ะ วันนี้จินตนาจะลงแนวทางฮานอยของพ่อเสริฐเด้อค่ะ คุณผู้ชม ฮานอยของพ่อเสริฐเหมือนเดิมค่ะ ทุกวันค่ะ คุณผู้ชม ฮานอยพ่อเสริฐให้มาแล้วค่ะ จินตนาจะลงให้แล้วก็จะเดินทางเนาะค่ะ คุณผู้ชม มื้อนี้จะเดินทางออกไปข้างนอกค่ะ แดดๆ พร้อมค่ะ คุณผู้ชม มื้อนี้สบายดีบ่น้อค่ะ คุณผู้ชม ค่ะ จินตนากับหูอื้อค่ะ คุณผู้ชม หมู่บ้านตากแดดคัก กลับเข้ามานอนในห้องแอร์ก็เลยกลายเป็นเหมือนไม่ปกติจักปานใดค่ะ บ่ได้ยินเสียงเจ้าของแล้วตอนนี้ค่ะ คุณผู้ชมได้ยินเสียงจินตนาชัดอยู่เด้เนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ มื้อนี้จินตนาจะลงแนวทางฮานอยของพ่อเสริฐ ซึ่งมื้อวานค่ะ ฮานอยวันที่ 20 ของพ่อเสริฐมื้อวาน เข้าสามนอยค่ะ คุณผู้ชม แต่ตัวเด่นตัวรูดนะคะ คุณผู้ชม เดี๋ยวจินตนาจะเช็คอีกทีหนึ่งเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ คอยเบิ่งพร้อมๆ กันค่ะ เพราะว่าตัวเด่นตัวรูดเพิ่นค่ะ มาเหมือนกันค่ะ คุณผู้ชม ตัวจับคู่ให้เขาค่ะ มื้อวานนี้สามคู่ค่ะ มี 31 แล้วก็ 78 97 เนาะค่ะ คุณผู้ชม ที่เข้าเมื่อวานค่ะ ส่วน 26 ไม่เข้าค่ะ คุณผู้ชมค่ะ คุณผู้ชมค่ะ แนวทางของพ่อเสริฐค่ะ คือเก่าเหมือนเดิม จินตนาได้เว้าให้คุณผู้ชมฟังทุกมื้อเนาะค่ะ คุณผู้ชม พูดให้ฟังทุกวันว่าแนวทางของเพิ่น ถ้าอยากได้ตัวที่ตัวเจาะตัวเน้นๆ เลยค่ะ ติดต่อพ่อเสริฐนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ไม่ต้องโทรถามจินตนาก็ได้ค่ะ จินตนาบ่รู้ค่ะว่าแนวทางของเพิ่น เพิ่นเจาะตัวใดเนาะค่ะ เน้นๆ จังซี้นะคะ คุณผู้ชม ควรเล่นตัวใดนอยใดซี้นะ ให้ติดต่อไปทางพ่อเสริฐเลยค่ะ คุณผู้ชม จินตนาเป็นสื่อกลางแค่ผ่านเอามาให้คุณผู้ชมเบิ่ง ก็คือเป็นแนวทางรวมทั้งหมดเลยค่ะ สี่นอยค่ะ คุณผู้ชม สี่นอยที่พ่อเสริฐให้มา แล้วก็จับคู่ให้มา แล้วก็มีสามตัว สองตัว บนล่างนำค่ะ คุณผู้ชมค่ะ งวดนี้ มื้อนี้เนาะค่ะ จะปังคือเมื่อวานบ่ หรือจะเข้าสามตัวไหมซี้นะคะ คุณผู้ชมก็เบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าแนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะ จินตนาบอกไว้ก่อนค่ะ คุณผู้ชม เอาค่ะ ไปเบิ่งแนวทางตัวเลขของพ่อเสริฐนำกัน เราก็จั่งค่อยวิเคราะห์ตัวเลขไปนำกันค่ะ คุณผู้ชมค่ะ โอ้ย มื้อนี้ฮ้อนแฮงค่ะ คุณผู้ชม คือแดดคักแท้ค่ะมื้อนี้ ว่าจะพากันไปธุระค่ะ คุณผู้ชม ต้นไม้ก็แห้งแล้ว ต้องรดน้ำไว้ก่อนไปค่ะ คุณผู้ชม ต้นไม้ปลูกเอาไว้ค่ะ ไว้คอยบำบัดจิตใจเนาะค่ะ คุณผู้ชม แดดฮ้อนๆ หรือว่ายามเฮาบ่สบายใจ ให้มานั่งเบิ่งต้นไม้ มีความสุข ความสุขค่ะ คุณผู้ชม มีต้นไม้นานาพันธุ์ค่ะ เอามาลงไว้ มีใบนางรักด้วยล่ะค่ะคุณผู้ชม มีต้นใบนางรักก็คือใบแมงลัก เมล็ดมันหล่นลงเนาะค่ะ จินตนากะเห็นมันขึ้นก็เลยเอามาใส่กระถางงามค่ะคุณผู้ชม เก็บใส่กระถางไว้กินได้ค่ะ หรือว่ากินได้ โหระพาก็เอามาเสียบค่ะคุณผู้ชม กินเสร็จแล้วก็มันหอมๆนะคะ โหระพาแบบโบราณนะคะ มันหอมๆ จินตนาก็เอาก้านมันมาเสียบ ก็ติดเหมือนเดิมค่ะ ได้กินอยู่ค่ะคุณผู้ชม ส่วนใบแมงลัก พอเฮามาได้มาต้นหนึ่งเนาะค่ะ ได้เบี้ยมันมา เฮาก็มาปลูก ก็มี มันแก่มันก็มีเม็ดมีหยังเนาะค่ะคุณผู้ชม แล้วมันก็ร่วงลง แล้วมันก็เกิดค่ะคุณผู้ชม เต็มกระถางนี้เลยค่ะ มื้อหนึ่งบ่เฮ็ดหยังหรอกค่ะคุณผู้ชม วนเวียนอยู่นำต้นไม้แล้วก็ในบ้านเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ค่ะ อันนี้หน้าบ้านมันไม่มีบริเวณค่ะ เพราะว่ามันเป็นพื้นคอนกรีตค่ะคุณผู้ชม ส่วนใบเตยก็ปลูกไว้ค่ะ บ่อึดกินนะคะคุณผู้ชม กินอยู่ธรรมชาติค่ะ เอาค่ะ คุณผู้ชมมาเบิ่งแนวทางกันเลยค่ะ ว่าแนวทางฮานอยมื้อนี้พ่อเสริฐให้มาตัวใดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ วันนี้วันที่ 20 เมษายน 2567 ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ แนวทางฮานอยของพ่อเสริฐหมู่บ้านค่ะ คุณผู้ชม แนวทางที่เข้าเมื่อวานนะคะ เมื่อวานนี้เข้าตัวเด่นรูดเฉพาะกิจเข้าอยู่ที่ 6 ค่ะ คุณผู้ชม เข้า 6 ค่ะ แล้วก็อันนี้ 531 ก็เข้าที่ 3 ค่ะ คุณผู้ชม เข้า 3 ค่ะ 531 เข้า 3 ค่ะ เอาข้างซ้ายเฮ็ดบ่เป็นบัดนี้ค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็อันนี้ 37922 เข้าที่ 2 ค่ะ แล้วก็อันนี้ 887 เข้าที่ 2 ที่เนี่ยค่ะ แล้วก็ 39 เข้าที่ 3 ค่ะ คุณผู้ชม ก็เข้าทุกอันเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ นี่ของหมู่บ้านเนาะค่ะ คุณผู้ชม ที่เป็นฮานอยมัดรวมสี่นอยค่ะ บนล่างค่ะ คุณผู้ชม มันเข้าบนล่างนะคะ ก็คือให้ตัวรูดมาก็เข้าทั้ง 3 และ 6 แล้วค่ะ คุณผู้ชม นี่ทั้ง 3 มีทั้ง 3 ก็เข้าเกือบทุกหน่วยค่ะ 3 กับ 6 เห็นปะคะ 3 ค่ะ แล้วก็จับคู่ให้ อันนี้พิเศษ ผลออก 31 ค่ะ พ่อเสริฐให้มา 13 แล้วก็อันนี้เฉพาะกิจค่ะ 29 ล่างค่ะ คุณผู้ชม เข้าที่ 29 ตรงอยู่ค่ะ 93 อันนี้ 39 ล่างของ VIP ค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็ VIP 87 บนค่ะ แล้วก็ 97 นี่ก็คือให้ตัวกลับก็คือปกติค่ะ คุณผู้ชม ผลออก 379 พ่อเสริฐให้มา 97 ค่ะ ออกตัวกลับค่ะ คุณผู้ชม แนวทางไปกลับพร้อมเด้อค่ะ คุณผู้ชม มีทั้งไปและกลับค่ะ บนล่างนำค่ะ คุณผู้ชม เอา อันนี้ของเมื่อวานค่ะ จินตนาดีใจนำสำหรับผู้ใดแนวทางของพ่อเสริฐไปลงทุนแล้วได้กำไรของเมื่อวานเนาะค่ะ คุณผู้ชม เอาละค่ะ มาดูวันนี้ค่ะ วันนี้ค่ะ วันที่ 21 เมษายน 2567 ค่ะ คุณผู้ชม พ่อเสริฐให้มาเด่น 6 รอง 2 กัน 8 ค่ะ เด่น 6 รอง 2 กัน 8 แล้วก็รูดที่ 6 และ 2 ค่ะ เฉพาะกิจให้มา 6 กับ 8 พิเศษให้มา 6 กับ 4 ปกติให้มา 7 กับ 5 VIP ให้มารูดตัวรูดนะคะ ให้เด่นให้รูดอะค่ะ 5 กับ 2 ค่ะ เด่นรูด 5 กับ 2 เฉพาะกิจเด่นรูด 6 กับ 8 พิเศษเด่นรูด 6 กับ 4 ปกติเด่นรูด 7 กับ 5 VIP เด่นรูด 5 กับ 2 ค่ะ 2 ตัวค่ะ คุณผู้ชม 2 ตัวมี 06 26 36 38 48 58 68 78 แล้วก็ 71 09 47 02 57 35 แล้วก็ 61 ค่ะ ขีดเส้นใต้ให้คือตัวเน้นค่ะ คุณผู้ชม เน้น 2 ตัวบนล่างเด้อค่ะ ไปกลับด้วยค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่าแนวทางเพิ่นบ่ได้ว่าแบบมาตรงๆ ค่ะ บางเพิ่นก็บ่รู้ว่ามันสิออกตัวใด เพิ่นก็รู้แต่ว่าให้มาแล้วก็ต้องกลับนำค่ะ บนล่างนำค่ะ คุณผู้ชม สี่นอยค่ะ พิเศษ เอ้ย เฉพาะกิจพิเศษปกติและ VIP ค่ะ สามตัวค่ะ คุณผู้ชม จินตนาฟ้าว บอกว่าฟ้าว ขอโทษเด้อค่ะ คุณผู้ชมอาจจะฟังบ่ทัน สามตัวให้มา 678 826 066 609 แล้วก็ 274 537 แล้วก็ 257 036 ค่ะ คุณผู้ชม เอาแคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอทั้งสองอย่างเลยค่ะ มื้อนี้บ่ตั้งขากล้องค่ะ คุณผู้ชม อาจจะมือสั่นนิดนึงค่ะ แคปหน้าจอเลยค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ คุณผู้ชมค่ะ จินตนาขอขอบพระคุณที่เข้ามาเบิ่งแนวทางในช่องจินตนา Channel เป็นแนวทางฮานอย แล้วก็ลาวพัฒนา แล้วก็รัฐบาลไทยค่ะ คุณผู้ชม ที่เข้ามาเบิ่งในตลอด จินตนาขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ แล้วก็คือจินตนาอยู่ได้เพราะคุณผู้ชม ไม่มีคำอื่นใดเหนือไปกว่าคำว่าขอขอบพระคุณค่ะ แล้วก็ขอให้คุณผู้ชมหมานๆ ทุกๆ คนเด้อค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งแนวทางแล้วค่ะ แนวทางก็คือแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เพราะว่าเพิ่นให้มาเป็นแนวทางให้คุณผู้ชมได้เบิ่งค่ะ ก่อนที่จะไปลงทุนต้องวิเคราะห์ตัวเลขก่อนเด้อค่ะ ขอให้หมานๆ ปังๆ ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ